โอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนๆ ข้าวเม่าเมืองตระการ จังหวัดอุบล ขึ้นชื่อลือชา เฮ็ดสวยๆ อยู่นี่ ข้าวดอแน่ ข้าวนาปังเพิ่นนี่เนาะ หมู่เขานั่น เฮาแต่ดำ ทางนี้เป็นข้าวเม่าล่ะ โอ้ กิโล 140 พี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ หอมๆ พุ้นน่ะ เขาเจ้าคั่ว ไปเอาคาครก เขาเจ้าตำคาครกพุ้นล่ะ ฟัดเอา นี่กิโลละ 140 ข้าวเม่าพี่น้อง ข้าวเม่า มาเด้อ มากินข้าวเม่านำกัน ข้าวเม่าคือ นะ ข้าวที่ไม่แก่ เอามานึ่ง เอาไปแช่ เอาไปนึ่ง เอาไปคั่ว แล้วเอาไปสี แล้วก็ได้มาเป็นข้าวเม่า ซึ่งมีวิตามินสูงมากนะคะ นะ วิตามินเอ นะ วิตามินบีสูงที่สุดค่ะ ข้าวเม่าค่ะ